นะฮะเราอยู่กันน้องเยอะมาคุยกับผมนิดนึงผมเหงาเนี่ยรอแข่งอยู่ มาฮะคู่ชิงที่สามเริ่มแล้ว ระหว่าง Eternity Dream นะฮะพบกับโคตรมหาเทพเกียนหัวเขียวนะฮะ ต้องดูว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะให้ใครลงมาก่อนแล้วเป็นคนแรกนะทางด้าน Eternity Dream นะฮะมีทั้งทั้งสเกลนะฮะ Warden แล้ว ก็
You have a new message.
Blade Master นะครับทางด้านโคตรมหาเทพเกียนหัวเขียวมี Blade Master Berserker แล้วก็สเกลเช่นเดียวกัน
You have a new message.
เป็นทางด้านของ Blade Master นะฮะลงมาแล้วก็สเกลนะฮะของอีกฝ่ายหนึ่ง เนี่ยอย่างที่เห็น สเกลเนี่ยเอาติดเงือบฮะแล้วก็โดนเราสวิงไปสองทีแล้วก็ ulti เลยดีกว่านะฮะจังหวะนี้ทงแถบอะไรไม่สนใจฮะ ไล่จนถึงตัวแล้วก็งัดโอ้ไปฮะอย่างนี้ไม่น่าจะเหลือ ยาวฮะอย่างที่ผมบอก Blade Master นี่เลี้ยงเป็นตะกร้อเลยฮะ โอ้ยปล่อยแถบไล่มา โดน Flank Attack เข้าไปสามพันแปดจบไปนะฮะ ไวเลย
Round. Fight!
มาแล้วฮะ Blade Master เจอ Blade Master แล้วฮะ ลงมาดูว่า combo ใครจะแน่นชิงจังหวะได้ดีกว่ากันนะฮะ เก่าคัตเตอร์ เป็น skill ระยะกลางของทางด้าน Blade Master นะฮะแต่ไม่ค่อยนิยมใช้กันเพราะว่า damage เบามากนะฮะใช้แค่อันเดียวโอ้โหเคาน์เตอร์ฮะแต่โดนดีดออกมาซะก่อน โอ้ เนี่ย ulti เข้าหน้าไปฮะจากอินไลฟ์ไทม์ฮะ งับมาอย่างนี้แล้วก็งัดไม่ติดนะเสียดายมาก <laughs> เคาน์เตอร์ไม่มาก็กด Q ตั้งการ์ดไว้เรื่อยๆนะฮะ
You win!
โอ้ เหวี่ยงนะเหวี่ยงนะ เหวี่ยงนะ
Round. Fight!
มาครับสเกลอีกฝั่งหนึ่งนะของทีมอะไรเอ่ย Flame Trap เข้ามาครับต้องบอกว่า Flame Trap นี่ทำให้ติดติด burn ด้วยนะฮะเลือดจะลดเรื่อยๆนะครับ ฝั่งยิงบอมครับตามด้วยช็อตหนึ่งทีจากธนูฮะ นี่ฮะต้องบอกว่า Scout เนี่ยเป็นอาชีพที่คนนิยมระดับหนึ่งนะฮะถ้าหากไม่ไม่ถนัดในการเล่น combo นะฮะ เน้นหาของเอาครับ เพราะว่า trap ของเขาเนี่ยจะวิ่งหาศัตรูอัตโนมัติฮะแล้วก็จะมี trap ก่อกวนต่างๆ อย่างเช่นอันนี้คือ bullet trap นะฮะวางแล้วจะเป็น skill รอบตัวนะฮะไม่ได้แรงฮะแต่ทำให้กระตุกแบบนี้แล้วใส่เข้าไปแล้วก็เอา trap ไล่ฮะ รักษาระยะครับ เอาติดฟีดแล้วครับ เนี่ย Bomber Shot เข้าไปฮะติดไหมอีกแล้วฮะ ติด burn แบบนี้เลือดก็ลดเรื่อยๆแล้วก็ Flame Trap แล้วก็โดน line trap เข้าไปอีกชุดหนึ่งนี่ไม่น่าจะไหวแล้วฮะ ไปแล้วครับ Blade Master ก็เป็นทางด้านนะฮะโคนมหาเทศเกียมหัวเขียวนะฮะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับ Berserker นะฮะ คนสุดท้ายของทีมแล้วนะครับ เหลืออีกสองคนให้จัดการซึ่ง Berserker เนี่ยจะมี skill ของการชาร์จนะฮะเก็บชาร์จได้เรื่อยๆทำให้ skill ต่อ combo ได้นะครับ โอ้ยโดนไล่แถบเข้าไปฮะดอกละแปดร้อยกว่าสี่ดอกสี่พันฮะไม่รู้จะคำนวณให้ทำไมแล้วเกิดมาในวง สวนฮะเพราะว่าไม่กลัวอยู่แล้วสเกลบางจะตายนะจ๊ะบางจะตายนะจ๊ะงัดครับงัดแล้ว Giant Swing ลงมา ไม่ใช่ครับ Giant Bash นะครับขออภัยครับแล้วก็นี่ฮะ Giant Swing ของจริงอยู่นี่ต่างหากแรงไหมล่ะ แรงไหมล่ะโอ้ไปฮะ ได้อยู่ได้อยู่เอาหน่อย คนมหาเทพเกมหัวเขียวแล้วคนสุดท้ายนะครับ Berserker นะครับเจอทางด้านของ Entity Team นะคนสุดท้ายเป็น Warden นะฮะ นี่เห็นเลือดเป็นๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะเป็น buff แลกเลือดนะฮะเสียเลือดไปจำนวนหนึ่งเพื่อให้ได้มาที่ Blood Charge นะฮะเอา Blood Charge มาทำ skill ต่อเนื่องได้ อยู่ที่ว่าจะเข้าซีซัวไม่ได้นะเพราะว่าวอร์เดนเนี่ย skill เขาเป็น skill ที่ยิงออกมาด้านหน้าแล้วมีความช้ามีความหนืดอยู่ถ้าเกิดพุ่งเข้าไปเนี่ยแล้วโดนลูกนี้เข้าไปเนี่ยเลือดหมดหลอดดื้อๆฮะอันตรายมาก วอร์เดนก็ป่ารัวๆเลยฮะใจทำด้วยอะไร ไม่เข้ามาก็ไล่สิจ้าไล่สิจ้านะครับ ไม่โดนฮะ อย่างนี้บอกครับว่า Berserker แรงแต่โอ้ย ไปโดนมีดเข้าฮะ damage ค่อนข้างแรง เออกลายว่าตอนนี้เนี่ย ก็เอาไม่อยู่เนี่ยฮะเป็นทางด้านของ Infinity Dream นะครับที่คว้าที่สามไปได้นะครับ โอ้แต่อย่างที่ผมบอกครับ Berserker แรงจริงนะฮะตีแต่ละทีเนี่ยร้องได้เลยแรงไม่ล่าแรงไม่ล่านะฮะสเกลทำมาต้องนานยังพ่ายไปนะฮะ อ๋อแข่งกันสองในสามนะครับ อ่ายังไม่ได้ที่สามนะฮะต้องขออภัยนะฮะคู่ชิงที่สามและชิงที่หนึ่งเนี่ยเราจะแข่งกันสองในสามนะครับตอนนี้ Infinity Dream เนี่ยได้ไปก่อนหนึ่งเกมนะฮะ นะครับลงตัวมาใหม่เที่ยวนี้เนี่ยเอาวอร์เดนลงมาเป็นตัวแรกเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของ ทางด้านของโคตรมหาเทพเกียนหัวเขียวนะฮะก็ให้เบดมาสเตอร์ลงมา เนี่ยถ้าดูจอเบดมาสเตอร์เนี่ยไวมากครับถ้าใครไม่คุ้นเนี่ยบางทีวิ่งไปวิ่งมางงซะเองนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของวอร์เดนปล่อย summon ออกมานะเป็นแคตตัสนะฮะทำการยิงน้ำแข็งขึ้นมาจากพื้นคอยก่อกวน แล้วอย่างที่บอกว่าวอร์เดน skill ที่เป็น skill หนืดๆนะวิ่งช้าๆเนี่ยถ้าเขาวิ่งไปกับ skill เนี่ยเราแทบจะเข้าไปทำอะไรเขาไม่ได้เลย และนอกจากนั้นเนี่ยวอร์เดนยังเยี่ยมี skill ยิงออกมาเรื่อยๆแบบนี้เอาแฟง ไม่ใช่แฟงแต่ขอโทษนะ ไม่ถึงตัวฮะทำอะไรไม่ได้เลยแฝง attack ครับหนึ่งที เนี่ยสังเกต วอร์เดนจะวิ่งมากับ skill ตัวเองนะฮะเพราะว่า ถ้าผลีผามเข้ามาเนี่ย ครึ่งหลอดหรือหมดหลอดได้เลยฮะ แล้ว skill หวังผลระยะไกลก็จะเป็นการปามีดนะฮะ skill ติดตัวของสายนี้นะฮะของวิชเบด เนี่ยฮะดอกเดียว สามพันหกร้อย แล้วติด frost เข้าไปปาซ้ำอีกที สามพันหกร้อย จบไปฮะ
You win!
Eternity Dream ครับตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์ฮะแล้วแถมในยกที่สองเนี่ยเก็บไปได้แล้วด้วยหนึ่งคนนะฮะจากทางด้านของวอร์เดนนะในทีมคุณ น่าจะอ่านว่าเซเว่นซินหรือเปล่าฮะใช้ X แทน S นะฮะ เจอทางด้านสเกลครับโอ้โหปลาดักหน้าแต่สเกลหมุนตัวบิดหลบไว้ก่อนเอาติดฟอสแล้วก็ปาลงไป สามพันสองร้อย ฮะ โอ้ติดฟอสอีกแล้วฮะแย่แล้วครับแบบนี้ ไล่ฮะเอา flame trap ไล่เลยครับจังหวะนี้ไม่มีเลยเสียเนี่ยฮะอย่างที่บอกว่ามี skill ice wall กันด้านหน้านะฮะทำให้ไม่สามารถเข้ามาหาได้ วางไฟ support ลงมาครับแล้วก็ปล่อยแถบไล่มาแต่แถบดันวิ่งไปหาทางด้าน summon ซะอีก เนี่ยปล่อย skill ล้วนๆอยากได้ก็เข้ามานะฮะ โอ้โหติดฟอสแบบนี้ก็ปาอัดตรงๆฮะจบไปคนหนึ่งฮะ Eternity Dream ครับตอนนี้เก็บไปสองแล้วฮะและได้เกมแรกมาเร็วด้วยถ้าได้คนนี้เนี่ยคนสุดท้ายก็จะครองที่สามทันที ปาลงไปก่อนนะฮะเบอร์เซอร์เกอร์เบิร์ดนี่โหปาลงพื้นฮะ สามพันสามฮะคี ผมวิ่งตาม skill มาฮะตาม step ของวอร์เดนที่ควรจะทำ เข้าถึงตัวแต่โดน skill แลนไล่หนีออกมาอีกแล้วครับ ใส่แอนแบดลงมาหนึ่งทีแล้วดีดออกเลือดยังไม่ลดเลยฮะวอร์เดน โอ้โหเนี่ยครับพุ่งเข้ามาซีซัวโดน skill ที่ผมบอกฮะดันออกไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ปิดฉากไปเลยฮะ เป็นที่สามฮะตอนนี้เราได้ที่สามเลยครับ Eternity Dream ครับชนะทางด้านของโคตรมหาเทพเกียนหัวเขียวไปสองต่อศูนย์นะฮะ ซึ่งเกมที่สองเนี่ยได้เกมศูนย์ด้วยนะครับชนะหนึ่งคนเดียวเก็บสามเลย